สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ พาทุกๆคนมา ละลอยกระทงจ้ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทง วันลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีของเมืองไทยของเรานะจ๊ะ เป็นประเพณีหรือว่า culture in Thailand วันลอยกระทงอยู่ตรงจุดนี้ก็คืออยู่บ้านนาจารนะจ๊ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจมากๆนะคะ Village and นาจาร นี่แหละจ้ะ ญาติพี่น้องลูกหลานก็จัดสาวงามเพื่อที่จะมาประกวดนางนพมาศ นี่ ส่วนตรงจุดนี้ ก็เป็นกระทงนะจ๊ะ กระทง กระทงลงทาง นี่แหละจ้า เราสาวงาม ทุกๆคนก็จะมาร่วมลอยกระทงตรงจุดนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือ นางรำกะมาจ้า นี่ อันนี้ก็เป็นนางรำนะคะ จะนำกระทงมาลอยอยู่ที่ตรงจุดนี้ เพื่อจะ ขอขมาแม่น้ำคงคาจะเป็นประเพณีของชาวพุทธหรือประเทศไทยของเราก็จะมีการ ลอยกระทงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่ เท่าใดล่ะจ้าเมื่อวานนี้วันที่เท่าใด วันที่15นะคะวันที่15วันนี้ก็เป็นวันที่15ของเดือนพฤศจิกา ทุกๆปีนะคะ จะมีวัน เขาจะจัดงานวันลอยกระทง หมุนรอบทุกๆปี อันนี้ก็จะเป็นสาวงามจ้ะสาวงามที่จะมาประกวดอยู่บนเวที เขาเรียกว่านางนพมาศจ้ะนางนพมาศก็จะ มีสาวงาน โอ้ยข่อยก็เว้าทั้งผิดทั้งถูก มีสาวงามมา แต่ละหมู่บ้านจ้ะก็จะจัดสาวงามขึ้นมาประกวด เป็นนางนพมาศอยู่ นี่อันนี้ก็เพื่อนนะจ๊ะ นั่น อันนี้ก็คุณยายจ้าอันนี้ก็คุณพี่นะคะ คุณพี่แอลจ้ะ นี่ ข่อยเกิดที่หลังหมู่แต่ว่าข่อยเฒ่าซ้ำเข้าเจ้าแล้วเนาะป้าด ว่าก็สิฮู้ตัวว่าเจ้าของเฒ่านะจ๊ะป้าด โอเคจะไม่เป็นไรจ้ะความ นี่อันนี้ก็เกิดก่อนค่อยนะแต่ค่อยก็แก่ เท่ากับข้าเจ้าแล้ว ผู้สาวเบิดเด้จ้าผู้สาวเบิดนานอันนี้ก็เพื่อนจะเพื่อนเพื่อนสิตอนนี้เรา เป็นสะท่อผลตัวจ้าป้าดเพื่อนข่อยคือเก่านาแท้ว่าเอายิ้มโอ้ยยิ้มจังไดมันก็เฒ่าคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ยิ้มจังไดมันก็เฒ่าคือเก่านั่นล่ะโอเคไม่เป็นอุปสรรคความแก่จ้ะ นี่ขอให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง ป้าดผู้สาววันอาจารย์ก็มีแต่ผู้งามๆอยู่ตัวนี่แม่
โอ้ย เจ้าอย่าไปปากฟ้องสาวสวยคักล่ะ
พูดล่ะ เพื่อนข่อย ไปหาทายหยังไปหาทายเอาแต่สาวงามเลยเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะ
เต็มอยู่เด้นี่ เต้นแล้วบ่
เอ้ยอันนี้สาวบัญชีวรภาหมู่8ข่อยเด้อจ้ะ เราเป็นสาวอยู่เด้อจ้ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดมากงานวันนี้อลังการมากๆจ้ะอันนี้ก็สาวบ้านแก่งนาขามนะจ๊ะ สาวสวยจ้ะสาวแห่งบ้านแก่งนาขามสาวนั่งล่ำละจ้ะ วันนี้จะมาลำแดนกระจายสั่น พุ่นล่ะเราสิไปลอยกระทงจ้ะจ้ะอันนี้ก็เพื่อนจ้ะเพื่อนเพื่อน โอ้ยย่านนางล่ำลมบ่จังได้จับคักปานโอ้ยบ่แม่นนางล่ำเนาะ ข้อยก็เว้าเทิงผิดเทิงถูก สาว งามนางนพมาศจ้ะบ่ลมจังได้เกือบสูงสูงสูงปานนั้นเนาะจ้ะ มีแต่คนสวยๆงามๆนะจ้ะ เด็กน้อยก็อย่างนี้แหละ ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์นะคะอีโน นี่แหละจ้ะ ให้ประสบความสำเร็จนะ ผู้ใดมีลูกสาวงามๆก็สินำมาประกวดเป็นนางนพมาศแบบนี้แหละจ้ะ สุดยอดอลังการมากๆป๊าด จะสะออนเลยจ้ะลอยกระทง แสงระยิบระยับที่เรามองเห็นอยู่ตรงจุดนั้นก็ไม่ใช่อะไรนะคะ กระทงจ้ะ ป๊าดอันนี้แม่นยังอีกแล้วบ้า อยู่บนเวทีนี้ก็จะเป็นเหล่านางรำหลังจากลอยกระทงเสร็จสิ้นแล้วก็จะมาชม เหล่านางรำที่จะฟ้อนรำอยู่บนเวทีให้เรา ชมเราดูอยู่ตรงจุดนี้นะคะ งานยิ่งใหญ่อลังการมากๆจ้ะจัดขึ้นอยู่ที่ณบ้านนาจาร บ้านนาจารอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละจ้ะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้น ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะอยู่หนองแว้งจ้ะป้าด สาวงามป้าดคือล่ำงามแต่อันนี้รุ่นอ้อๆเด้อจ้ะอันนี้รุ่นอ้อๆ รุ่นอ้อๆก็มีแต่ผู้เป็นตาหักนะจ๊ะป้าดคือล่ำสวยงามแท้เยาวชนน้องๆเยาวชนนะคะตรงจุดนี้ก็ ชุดแรกก็จะเป็นรุ่นอ้อๆส่วนชุดที่สองก็รอดูอีกต่อไปจ้ะมีหลายชุดนะคะ เหล่านางรำจะมาลำอยู่ที่ หนองแวงจากเพิ่นเอิ้นหนองแวงอยู่บ้านนาจานของเฮานี่ล่ะจ้า ท่านกำนันเพิ่นก็จะจัด พร้อมทั้งทีมเทศบาลตำบลนาจารจัดร่วมขบวน ให้เราได้มาชม อันสวยงามอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนก็จะเข้าไปชมอยู่ในกาฬสินธุ์แหละจ้ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะบ้านนาจารของเรา ความคิดไอเดียสุดยอดมากๆนะคะท่านกำนันและท่าน อยู่ ที่เทศบาลของเรานะคะ จากท่านอย่างแน่ฉันก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะ ร่วมแรงร่วมใจ จัดสรรสร้างงานขึ้นมาให้เรานี่อีกแล้วจ้า ปาด ลูกสาวผู้ใดก็สมงามแท้ นี่เหล่านางนพมาศนะคะนางนพมาศลูกหลานผู้ใดเนาะ อีหลาน้อยข่อยใหญ่ขึ้นมาข่อยก็สิให้ไปย่างยอกยอกแยกแยกขึ้นนี่นะจ๊ะ เข้ารอบบ่เข้ารอบกะบ่เป็นหยังจ้ะ จัดกิจกรรมเพื่อเด็กได้กล้าแสดงออกและ มีความสดสวยงดงามแบบนี้นะคะ ป้าแต่ละนางแม่จ้ะ สดสวยงดงามมากๆจ้ะ12ชุมชนจ้ะ12ชุมชนอ้าวอันนี้ใครละจ้า เพื่อนๆจ้ะป้ามีแต่คนสวยๆงามๆนั่นนะจ้ะเพื่อนคอยได้จ้ะเพื่อน เอาเข้าไปน้ำเน่จ้ะเข้าไปน้ำเน่ นี่ละ อุ้ยพี่ๆจ้ะไปกัน ที่หลังเพิ่นอยู่ อันนี้เป็นรุ่นพี่แต่เพื่อนๆเดียวกันจ้า มีแต่คนสวยงามทั้งนั้น หันมาอีกก็จะมาชมสาวงามนี่จะกำลังสิโพสท่าแอคท่านั่นท่านี่เพื่อให้จะเป็นกรรมการได้ชมได้ดูว่า ท่านี่งามบ่แอคชั่นแบบใดความสามารถนะจ๊ะอันนี้ก็รุ่นจิ๋วนะจ๊ะ <laughs> รุ่นจิ๋วกับมีเด้อจ้ะสาวงามวันนี้นี่จัด ตกแต่งประดับประดาด้วยธงทิวนะคะอันนี้ธงทิวจ้ะ มองที่เดินลงไปลอยกระทงจัดสดสวยงดงามมากๆนะจ๊ะ สาวงามกับบ่ท่านได้ฮอดรอบตัดสินแล้วจ้ะ ตอนนี้เดินไปโชว์ตัวก่อนนะคะ โชว์ตัวอยู่บนเวที
ประธานอสมตำบลนาจารครับ
เพื่อจะให้ถึงรอบตัดสินนะคะ ทั้งสาวงามทั้ง12นางจ้ะ12นางสดสวยงดงามมากๆนะจ๊ะ ชุดอันนี้แม่นหยังละบาทนี่โอ้ยแม่นอีหยังนอบาทนี่คุณหลานจ้ะคุณหลานข่อย ก็อยากเข้าอันนี้รุ่น อายาว่าผู้สูงอายุเถอะจ้าบ่แมนเด้จ้าอันนี้รุ่น ใหญ่ขึ้นมาจักน้อยจ้ะว่างหันรุ่นอ้ออ้ออันนี้รุ่นอีหยังละบาทนี่ รุ่นอ้วอ้วนี่นะจ้ะวันลอยกระทงนะคะปาด สาวงามมีทุกรุ่นอันนี้รุ่นอ้ออเด้อจ้ะรุ่นอ้ออนั่น รุ่นอ้อๆก็ตาฮักน้อ
บ้านนาจารย์
รุ่น อ้วๆก็อีกตั้งหากจ้ะ
ส่วนทีมนี้ก็จะเป็นทีมผู้สูงอายุนะคะ
สาวนางรำมีทุกรุ่นนะจ๊ะถ้าใครอยากไปชมไปดูก็ไปได้นะคะอยู่ที่บ้านนาจารย์
เป็น งานอดิเรก เพื่อความสมัครสมานของ ผู้สูงอายุก็จะ
นางรำมีทุกรุ่นเด้อจ้าจากรุ่นจิ๋วฮอดรุ่น
ถึงจะสูงอายุก็ ทำหน้ามีคุณภาพ
กลางรุ่นอ้ว
จัดกิจกรรมนั่นนี่ไม่ใช่ว่าจัด
อะอะมีเบิดจ้ะ นี่ ใน
กิจกรรมเฉพาะเด็ก
งานวันลอยกระทงอยู่ที่บ้านนาจารย์นะจ๊ะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
สูงอายุก็สนุกสนานไปด้วยกันพร้อ
อันนี้รุ่นน้องเยาวชนรุ่นอ้อๆจ้ะ
มกับ เด็ก สุดยอดมากๆของไทยแลนด์
เพิ่นว่าเนาะอ้อๆนี่ก็คือ เด็กน้อยนั่นล่ะจ้ะรุ่นอ้อๆส่วนผู้ภาคอยู่นี่ก็รุ่นอ้วๆไปนั่น
ไม่ได้สูงอายุ ไปเฉยๆ
ไม่แพ้จะไม่แพ้ค่ะ อายุไม่เป็นอุปสรรคนะคะ
บ่ได้เฒ่าซื่อๆจ้ะ
โอ้ย
แก่แบบมีคุณภาพนั้นชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจ
สุดยอดป่ะจ้ะ ลำสดสวยงดงามมากๆลำทุกมือละจ้ะทีมนี่ลำทุกวันลำไม่มีวันหยุดนะจ๊ะแต่ละมือมีการมีงานอยู่ตลอดเด้อจ้ะทีมสุดสวยงดงามมากๆลำพร้อมเพรียงกันมากๆนำทีมโดย
มาร่วม งานวันนี้ เพื่อจะแพร่หลายให้ทั่วโลกได้ นี่นะ เป็นประเพณีของเมืองไทยประเพณีของเมืองไทยเราก็จะมี งานรื่นเริงทุก
หัวหน้าเพิ่นก็อยู่บ้านนาจารย์นี่ล่ะจ้ะอยู่ศรีบูรพา
มาเด้อถ้าหากผู้ใดอยากมา
ชื่อเพิ่นชื่อหยังน้อรู้จักแต่ชื่อว่าคุณพี่ต้อย
อยู่ประเทศไทย นี่แหละจ้ะ เมืองไทยมีแต่สนุกสนานนะคะ
ชนดาว่าชื่อเพิ่น
เซลฟี่จ้า ไป
สุดยอดเด้จ้ะในการลำอันนี้ก็
วันลอยกระทงต้องมีหลักฐานหน่อยถือกระทง
นางสาว
จ้า
อีหยังละบะจ้ะ
ถือกระทงเซลฟอกเซลฟี่ไปีเนาะ
อากุลปาล หรือว่าปาลีนะจ้า นี่
action พูดแล้ว
ก็ได้ไปร่วมลอยกระทง
action ไปจ้า action
ด้วยกัน ส่วนอัน
<laughs>
ผู้ที่เว้าอยู่แมบแมบอยู่นี่ล่ะจ้ะอันยืนอันถือกระทงยืนจ้ะ
วันลอยกระทง จะมีกระทงเพื่อจะมาล่อย
นี
ให้กับ พระ
สดสวยงดงามมากๆนะจ๊ะกระทงนะจ๊ะไม่ใช่คน
แม่น้ำคงคาจ้ะแม่น้ำคงคาที่เราใช้
<laughs>
เราก็มาขอขมานะคะขอขมา
สาวงามทั้งสิ้นก็จะไปรวมอยู่ตรงจุดนี้นะจ๊ะตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปลอยกระทงจ้ะ
ว่า เป็น ได้ใช้จ่ายหรือยังไง ก็ มีประเพณี
กระทงคงไม่หลงทางนะจ๊ะ
ขอขมาแม่น้ำคงคา
อย่าหลงเด้อกระทงอายุป่านนี้แล้วเศร้าหลงทางซะจ้ะ
เรา แดนก็แดนไปจ้ะ
นั่นอันนี้อะไรล่ะ
ผู้สูงอายุทั้งนั้นนะคะ
ชุดอะไรชื่อชุด
ที่มาแดนอยู่ตรงจุดนี้ เวลาขึ้นไปแดน
เบิ่งเอาโลดจ้าหมู่เจ้าว่ามันอลังการส่ำใด
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ รื่นเริงสนุกสนาน
อันนี้รุ่นอ้วๆนะแต่
นี่เป็นการ รำอลิตอันนี้น้องๆเยาวชนจ้ะอันนี้น้อง
การเต้นการแดนซ้ำกันกับอ้อๆนั่นล่ะจ้ะ นี่จังอ้อๆแท้จ้ะ
ๆจุดที่เราไปลอยกระทง
น่ารักมากๆนะคะ
เอาแดนเข้าไปน้องๆน่ารักมากๆจ้ะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างมารวมตัวกันอยู่ที่นี่งานรื่นเริงจ้ะมีทุกรุ่นทุกวัย
แต่งตัว ย้อนยุคจ้ะย้อนยุคสมัยก่อนก็จะแต่งตัวประมาณนี้
เด็กน้อยฮอดผู้ใหญ่อ้าวเอาแดนเข้าไปเอาแดนเข้าไป
นี่ แดนน่ารักมากๆอันนี้ก็จะเสร็จสิ้นหนึ่งชุดไปแล้วจ้ะก็จะมีการปลดรางวัล
ไปตาหักแถวว่าลูกหลานผู้ใดไป อันยายสิ จำทาไปเต้นด้วยจ้ะ
เล็ก น้อย
เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะมีการปลบรางวัลจ้ะ
รางวัล ตรงจุด
ให้รางวัลนั่นละจ้า
เป็นค่า
รางวัลเล็กๆน้อยๆเพื่อจะเป็น
ชุดเล็กๆน้อยๆ เป็นงาน
กำลังใจ
ร่วม
ค่าแต่งตนแต่งตัวล่ะจ้ะ
แรงร่วมใจกันนะคะ
คือว่าล่ะเนาะคนเฮาก็ต้องมี
หนูลิงน้อยของค่อย
เล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากมายแต่
ติ่งดิ่งดึงจ้ะแอล
ไปด้วย
โอน
หัวใจทั้งนั้นอันนี้หลานข่อยคุณหลานเด้อจ้ะ
จ้าถ้าใครมาร่วมงานลอยกระทงปีนี้
คุณหลานอันนี้โอ้ยชาวต่างชาติก็มา
สิ่งที่ไม่ดีให้ไปกับสายน้ำนะคะ
ปาด ชาวต่างชาติให้ความสนใจ
เหลือแต่สิ่งที่ดี
โอ้ยเราก็สิมากับเมียเราล่ะเนาะจ้า
เข้ามาในชีวิต ทุกๆคนจ้า สวัสดีค่ะ
ผู้ใดเห็นชาวต่างชาติก็ตะสอนเพิ่นเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นให้ความสนใจ
มาส้มสาวงาม สาวงามบ้านนาจารเด้อ
เมืองไทยของเรา
อันนี้คือเป็นเวทีประกวด
โอเคจ้า ถ้าใครได้ชมได้คลิปนี้
การ
ผู้ใดชอบก็
ลอยกระทงนะจ๊ะลอยกระทงนี้ก็คือ
กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ไปนะจ้า
สาวงามจ้ะ
จะได้ดูกันทั่วถึงหลายๆคนจ้า
ลูกหลานในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ ลูกหลาน